เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งหน้าตรง
แต่งหน้าในธีมคริสต์มาสกันนะคะเพื่อนๆ
ซอสกันนะคะ
อันนี้ค่ะกระจกค่ะ
มา
อ่ามีกระ
ก่อนนะคะ
ไหนคะมิกิได้อะไรมาบ้างคะให้เพื่อนๆดูหน่อย มิกิเพิ่งได้ อุปกรณ์แต่งหน้าเครื่องแต่งหน้ามาจากที่ร้านของเล่นนะคะ ซื้อมาเมื่อกี้เลยค่ะ เพราะน้องมิกิบอกว่าอยากแต่งหน้าค่ะพรุ่งนี้มิกิจะมีงานคริสต์มาสที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็เลยอยาก
ใช่ดัก
อยากแต่งหน้าสวยๆไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าแม่จะให้มิกิเป็นคน
มีลิป
อ่ามีอะไรบ้างคะ
ลิปสีแดง
มีลิปสีแดง แล้วก็
ทาเลย
แล้วมีอะไรมีอะไร
เอาให้ปากแห้งก่อน
อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ บอกเพื่อนๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้ อ่ะมิกิรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนเลยว่า ที่มิกิของที่มิกิได้มามีอะไรบ้าง
ที่ทาตา
ที่ทาตา อันนี้ไว้ไว้ทาตาใช่ไหมคะ
และ ใช่วันนี้ค่ะ
ว้าว กี่จะแต่งเป็นธีมไหนเนี่ยธีมคริสต์มาสเหรอคะ
ใช่ไม่รู้ว่าจะสวยดีไหม
อ่าอันนี้ อันนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ
ก็นี่ค่ะ
อันนี้เป็น เป็น เอาไว้แบบ tap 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 glitter อ่ะบอกเพื่อนๆด้วย
อันนี้ไว้ทับแท็บ glitter ค่ะ
ไว้ทาทาตรงไหนคะ ทาที่ตรงไหนคะ ตาใช่ไหมคะ
ตา
โอเค เรามาเริ่มแต่งกันเลยไหมคะ
มาค่ะ
เราต้องทาแป้งพับก่อน
จะไม่ปลด
ยังไม่อ่าให้เพื่อนๆดูก่อน
อุ้ยไม่ออกได้
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
นี่ไง นี่
อ่ามีอะไรอีกคะ บอกเพื่อนๆด้วย ว้าว มีมิกกี้มียาทาเล็บด้วยเหรอ
มียาทาเล็บค่ะ นี่ค่ะ
ไหนดูสิคะ ว้า
เป็นกากเพชรด้วย
ว เป็นกากเพชรนะคะ
เดี๋ยวเราเริ่มแต่งหน้าก่อนนะคะ
โอเค ลุยเลยค่ะ
เอาสีอะไรดีนะ
แต่งในธีม
สีม่วงดีกว่า
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ สีอะไรก็ได้ค่ะ
อุ้ยม่วง
มันต้องแบบธีมคริสต์มาสต้องแบบ ปากสีแดง ตาสีแดงหรือเปล่ามิกกี้
ไม่ติด
ติดไหมคะ
ไม่เร็ว
เอาแต่งเลยค่ะ
เร็ว
แต่งเลยค่ะ
เอาสี
แต่งให้สวยๆเลยค่ะ
นะ ไม่ติด ไม่ติดแม่
อันนี้มิกิแป๊บนึงแม่ลืมบอกไปว่า ก่อนจะทาตาแต่งหน้าต้องลงแป้งพับก่อน
ต้องแป้งพับก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอลูกผมมันตกขอ
นะคะ
เจ็บไหมคะอ่ะลงแป้งพับก่อนนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์มิกิก็คือมีกระจกนะคะ มีแป้งพับ มีที่ทาตา แล้วก็ ที่ปัดแก้มที่ทาปากนะคะ ของเด็กๆนะคะ มิกิน้องมิกิเพิ่งได้มา จากร้านของเล่นเมื่อสักครู่เลยนะคะ ทุกคน โอ้โห โอเค ลงหน้าให้แบบ ขาวๆก่อนนะคะ อ่ะมิกินั่งดีๆได้ไหมคะ นั่งดีๆ
แม่
ค่ะ
ค่ะยัง
โอเค ลองดูเองเลยค่ะ ลอง ลองดูเองเลยค่ะว่า โอเคยังกระจกก็มี
น่าจะโอเคแหละ
แล้วให้มันเนียนๆด้วยนะคะ เนียนๆ ลองส่องกระจกดูสิคะ อ่ะ ดูกระจกหน่อยให้มันเนียนๆหน่อย โอ้ sorry sorry อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนียนๆไหมคะ เนียนไหมคะ ขาวไหมคะ ขาวหรือยังคะ
น่าจะขาวแล้ว
ให้แม่ช่วยไหม หรือว่าลองแต่งเอง ให้มันเกลี่ยให้มันทั่วๆ มันยังมีความด่างๆอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแป้งเด็กนะคะทุกคน อ่า โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หน้าผากอ่ะ หน้าผากอ่ะ
แค่นี้น่าจะได้แล้วนะ
เอาได้ละค่ะ <laughs> ขาวเลยค่ะ หน้าผากล่ะคะ
เดี๋ยวทำนะ
หืม โตมาต้องเป็นอะไรนะ beauty blogger แต่งหน้าแน่ๆเลย โอเค หน้าผากด้วยค่ะ หน้าผากหน่อย หน้าผากนิดนึง อือหือ โอเค tap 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 หน่อยที่แบบ ตรง โอเคค่ะ โอ้โห ได้ที่ยังคะ
โอ้
<laughs> โอเค ต่อไปค่ะ ลุยเลยค่ะ เมื่อกี้แต่งเองนะคะ เริ่มตรงไหนต่อคะ
ทาตาเลยค่ะ
อ่า ทาตาเลยค่ะ ใช้สีไหนดีคะ
ไม่เอาอันนี้ค่ะ
อันนี้ทาเล็บนะคะ เอาทาที่ตาก่อน ทา ทาเปลือกตาก่อนค่ะ สีสดใสเลยค่ะ
สดใส
เอาสีไหนดีคะ
สีชมพู
โอเค โอ้โห เป็นปื้นเลยค่ะ อาทาเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ น้องมิกิทาตาแล้วค่ะ <laughs>
น่าค่ะ
อาทาต่อไปเลยค่ะ โอ้โห ต้องออกมาน่ารักแน่ๆเลยมิกิ เพราะว่า ตามิกิเป็นสีชมพู ต้องทายเท่ากันนะคะ ซ้ายขวาค่ะมิกิ เท่ากันไหมคะ อือหือ
โอ้ย
อ่า มิกิต้องคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะ เวลาทาตาว่าเราต้องลงสีอะไรบ้างคะ เพื่อนๆจะได้แบบไปแต่งตามนะคะ
ก็ต้องลงสีอะไรบ้าง
อ่า มิกิทาไปเลยค่ะ ที่มิกิแบบ เป็นคน
โอ้โห
จินตนาการค่ะ แบบเป็นคนวาดหน้าตัวเองอะค่ะ ให้มันเหมาะกับธีมคริสต์มาสอะค่ะ หน้ามิกิกำลังขาวนวลผ่องเลยนะคะ เพื่อนๆ ทาข้างไหนล่ะคะ ถึงไหนล่ะคะ อ๋อทาตา
เอ๊ะ
มันเลอะหรือเปล่าคะ โอ้ยช่วยแบบ อือหือ สวยมากเลยค่ะ ว้าว
อ่ะ
อ่ะมิกิแต่งไปเองก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คอย คลีนให้ว่าแบบ มันตรงไหนมันเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องมิกิแต่งเองก่อน ให้เป็นแบบตามสไตล์มิกิก่อนนะคะ โอ้โห แต่ตอนนี้ผิวฉ่ำแล้วค่ะ คิ้วก็เริ่มสวยแล้วค่ะ โอเค โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เรามาดูตอนน้องมิกิแต่งเสร็จดีไหมคะ หรือว่าจะรอดู อ่ะ รอดูต่อดีกว่า อ่า ทาตาข้างไหน ข้างเดียวเองเหรอคะ อีกข้างหนึ่งทายังคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ ถึง
ทาตรงนี้
อ๋อ ทาหน้าผาก ให้มันเป็น
เออไม่ใช่ ไม่ต้องช่วยแล้วแหละกิ
อ่ะ หนูแต่งไปก่อน ทาตาอีกข้างหนึ่งก่อน อ่า สีชมพูแล้วก็ม่วงนะคะ มีสองสีนะคะ
อู้ตรงนี้เป็นเริ่มสีม่วงสีม่วงมาก
อืม เอาเลยค่ะ เพื่อนๆรอดูอยู่นะคะ ว่ามิเกียจะออกมาเป็นธีมไหน เป็นคริสต์มาส หรือว่าเป็น โจ๊กเกอร์
เจอ เจอ
โจ๊กเกอร์
เจอ
หรือว่าจะเป็นโกโกวาโกซึง
แต่มันไม่มีสีเหลือง มันจะสีเหลืองเนี่ย
ก็แกะได้เลยค่ะ สีไหนก็แกะได้เลย มิกิจะละเลงของแม่พังหมดไหมนะ อ่า ต่อไปนะคะ บอกเพื่อนๆด้วยค่ะ ตาข้างซ้ายเป็นสีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงข้างขวาสีอะไรคะ
ชมพ
โอเค
ู
ซ้ายม่วง ขวาชมพู ติดไหมคะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เนาะ
ว้าว สีชมพูมาบ้าง
สีชมพู โอเค
น่าจะเสร็จแล้วนะคะ
กำลัง อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ จริงๆ แม่ว่าก็มิกิให้มันแมทชิ่งกันก็ได้นะคะ ชมพูกับม่วงอยู่ใน อยู่ใน ลูกตาเดียวกันก็ได้นะคะ อยู่ในเปลือกตาเดียวกันก็ได้ค่ะ อือหือ อือหือ ว้าว
น่าจะ
ได้ไหมคะ อู้ระวังเข้า เข้าตานะคะ
น่าจะได้แล้วนะคะ
อ่า ได้ไหมคะ แล้วต่อไปปัดแก้มยังคะ
ลิปกันนะคะ ลิปกันนะคะ จ้ะลิป
แม่เพิ่มอุปกรณ์ให้มิกิอีกนิดนึง นี้เอาไหมคะ ให้มันดูดีกว่านี้เอาไหมคะ เอาไหม แต่แม่ก็ไม่ได้แต่งเก่งนะคะ แม่ก็ แต่งได้แบบพอประมาณ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ว่าจะมันยังไง
ทุกคนคะ ตอนนี้น้องมิกิ แต่งหน้าเสร็จแล้ว
Merry Christmas!
ว้า วขอดูหน้าหน่อยค่ะ ว้าว สวยไหมคะ จากเมื่อกี้ที่มิกิแต่งเอง ไหนดูขอดูตาหน่อยคะ ดูเขาดูใกล้ๆขอขอดูปากโอ้ยปิ๊ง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 ว้าวว้าวว้าวขอดูปากหน่อยค่ะ แต่ว่าปากมิกิเป็นคนทาเองใช่ไหมคะอ่ะหมุนหนึ่งรอบค่ะ ขอดูชุดคริสต์มาสหน่อยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปโรงเรียนชุดนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราลองใส่ก่อนแล้วก็ลองแต่งหน้าดูนะคะ เพราะว่าน้องมิกิบอกว่าขอแต่งหน้าหน่อยค่ะ โอเคไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะคะ หรือว่าจะให้เพื่อนๆดูหน้าอีกรอบนึงอะเพื่อนๆดูหน้า อุ้ยน่ารักอะดูชุดสิโห
แต่
มิกิ Merry Christmas เพื่อนๆก่อนอวยพรวันปีใหม่ให้เพื่อนๆก่อนค่ะ อะไรก็ได้เร็วๆ โอ้โอหนึ่งสองสามตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งโอ้โหซันตี้น้อยซันตี้น้อย
อันนี้ฉันที่เหรอ
ซันตี้มิกิก็เป็น เป็น girl ก็เป็นซันตี้ไงคะ เอาอวยพรอวยพรเพื่อนๆหน่อยค่ะ
โอ้
พรุ่งนี้วันคริสต์มาสแล้วอวยพรเพื่อนๆหน่อยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ Merry Christmas โอ้โอ้โอ้
ค่ะ
Merry Christmas
ใหม่หนึ่ง
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้เพื่อนๆ
สุขภาพแข็งแรง
อ่าเมอ
Merry Christmas.
บายบาย
Merry Christmas!